ประกอบหลักเลยนะครับสำหรับสุกี้ในมื้อนี้ก็คือผักนะฮะผักที่เราเลือกใช้เนี่ยมีอะไรบ้างครับในสุกี้มื้อนี้
ครับผม วันนี้ก็มีนี่ครับ ผักบุ้งครับผักบุ้ง
อ่า
ก็ที่หั่นไปแล้วครับ ผักกาดขาวครับผักกาดขาว
อ๋อแล้ว หลักๆก็คือมีผักบุ้งกับผักกาดขาวแล้วที่
ใช่ครับสองอย่าง
ก็ขึ้นช่าย
เห็น ขึ้นช่ายด้วยใช่ไหม
อ๋อนี่ก็ขึ้นช่ายครับ
อ๋อ
ใช่ต้นหอมผักชี
นะ แล้วเนื้อสัตว์ในวันนี้ที่ใส่ในสุกี้นี่คือจะเป็นอะไรบ้าง
สัตว์
ปลาหมึกกุ้งกับปลาหมึก
จะเป็นกุ้งกุ้งที่แกะสำเร็จแล้วเนาะ
กุ้งเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ปลาหมึกเราจะหั่นเป็นชิ้นๆครับ
อ๋อเป็นปลาหมึกนะวันนี้เรา
ห่อกลับ
เป็นสุกี้ทะเลนั่นเองนะ
ใช่ครับ
อืมนะแล้วที่เห็นแฟงอยู่นี่คืออะไร
แป้งก็
ไว้ต้มฟัก
ผักครับ
ไว้ต้มฟักกับไก่ค่ะของป๊อปค่ะไว้กินหนึ่งเดือน
ไม่ได้เกี่ยวกับสุกี้นะจุดนี้นะ
ไว้กินหนึ่งเดือน
เดี๋ยวเรา ไปชิมกันตอนเป็นสุกี้นะโอ๊ย น้ำสุกี้เสร็จแล้วนะฮะ นี่เดี๋ยวให้ดูหน้าตาซึ่งเป็นสูตรที่พี่กุ้ง ได้ทำขึ้นมาเลย นี่ให้ดูนะเป็นสีชมพูซึ่งมีส่วนประกอบคือเต้าหู้ยี้นะฮะเดี๋ยวเราจะทำการชิมนะครับ ค่อนข้างเค็มทีเดียว
ไม่เพราะว่ามันต้องผสม
แต่ว่าก็อร่อยดีนะคือชอบรสนี้อยู่แล้วด้วยนะเดี๋ยวเรามาค่อยดูตอนที่มันเป็นสุกี้แล้วดีกว่าเนาะว่ารสชาติจะออกมาอร่อยหรือเปล่า ตามนะครับ